อิงฟ้า
ตีตีตี ตีแถบนี้เอาไม้แถบนี้เอาแถบนี้ตีนี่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 เอาแถบนี้ตี เอาแถบอันใหญ่
ไปไปเสร็จแล้วลูก ดีจ้า อ่ะเดินตามพ่อมานะ จุ้ม มามามา
ถึงแล้วไปนู่นก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยโยม
จะรอดพ้นจากโลกธรรมดังกล่าวนั้นไม่ได้ ต้องคิดเสียว่า ปกติก็ช่าง ชมก็ช่าง เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจ ก่อนที่เราจะทำอะไร
สวัสดีจ้า
และคนอื่น